8 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8นี่แล้วหัว8อ่ะ
อือฮึ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ไปกว่า16เนี่ยของเราชั้นดีเยอะกว่า เอาเพิ่มพลังเยอะๆนะเหมือนเนี่ย
เขียนคำตอบก่อนเดี๋ยวลืม
เอาพลังเยอะๆ16 16เราไม่ได้เขียน